ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ก็ไม่ขอให้เห็นหน้าอีกแล้วนะ ก็ วันนี้จะมาแกะพัสดุพี่ยะนะคะ <laughs> ก็คือเราอัดไปตั้งแต่แกะแรกๆแล้วทีนี้แบบ พูดยังไงดี มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ เราก็เลยมาอัดใหม่นะคะ ก็แกะไปแล้ว <laughs> ลองใช้ไปแล้วนะ เราสั่งบอแรกมาก็ แกะแล้วนะ ก็อย่างที่ดู ไม่ขอให้ดูที่อยู่นะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะเลยนะ อันนี้เป็นของแถมนะคะ อันนี้ก็เป็น เนี่ย คือจริงๆแล้วเขาจะห่อมาอย่างนี้นะคะ ห่อมาอย่างดีเลย แต่เราก็แกะแล้ว แล้วข้างในก็จะมีถุงพลาสติกห่อไว้อีกนะ เดี๋ยวแกะให้ดู คืออันนี้เราใช้ไปแล้วนะ มันก็เลยลดหน่อย จริงๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีถุงพลาสติกห่อ ก็จะมีคำเตือนนะ ข้างในตรงชมพูชมพูนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ยะดีมากเลยอ่ะ ชอบ แบบกลัวว่าเราจะเกิดอันตรายอย่างนี้ ดีมาก ชอบพี่ยะมากๆเลย ก็เราสั่งมาทั้งหมด 4 กระปุกนะ แป๊บหนึ่ง ค่ะ ที่เราสั่งนะคะ เราก็จะสั่งมาทั้งหมด 4 กระปุกเป็นบอแรกทั้งหมดเลยนะคะ คืออันนี้เราก็ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้บอแรก อันนี้ก็จะเป็น <laughs> ช้อนนะ เราเอามาใส่ไว้ ค่ะ ก็ คือเราไม่รู้วิธีการผสมบอแรกอะ ก็คือถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะ คือเรารออยู่นะคะ ใต้คลิปเลยนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ หรือกดติดตามนั่นเองค่ะ ก็ ดีใจมากเลย นี่ก็จะเป็นของแถมนะคะ อันนี้เขียนว่า ออเดอร์ 5 นะคะ นี่ก็จะเป็นบอแรก 4 กระป๋อก็คือกระปุกนะคะ แล้วก็จะเป็น 35 บวก 35 บวก 35 ไอลงทะเบียนเหรอ โอเคนะ โอเค อย่างนี้นะคะ <coughs> ค่ะ ก็ในการสั่งของที่เขาก็คือ ให้เราโอนเงินไปก่อนนะคะ แล้วก็ จะแบบ จริงๆเราสั่งเป็น EMS นะ ก็ไม่รู้ว่าพี่เขาผิดหรือยังไง เพราะว่าอันนี้ 3 วันก็ได้นะคะ แต่มันเขียนเป็น ลงทะเบียนนะ เห็นไหม เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้ถามพี่เขาเหมือนกันนะ ก็โอเคนะคะ ดีมากเลย หนูชอบมากเลยนะคะ ก็อันนี้ก็จะรวมทั้งแบบ ทั้งน้ำหนักแล้วก็ค่าส่งด้วยนะคะ เราได้กิฟต์ <laughs> นะคะ เราได้กิฟต์เนาะ สีอันน่ารักมากเลย ชอบชอบ เดี๋ยวอาจจะ ติดทีหลังนะคะ เป็นกิฟต์เหล็กนะ ดีมาก ชอบพี่ยามากเลยอ่ะ ตอนแรกเราก็แบบกังวลใจมากว่า เราจะได้มันนี้หรือเปล่าอะไร เพราะว่าคำนวณมาแล้วน่าจะได้ 2-3 วัน พี่เขาบอกมานะ ก็คืออยากลองทดลองทำมาก แต่ว่า กาวหมด <laughs> เพื่ออะไรนะคะ ก็ อาจจะสอนทำในคลิปหน้าๆหน้าๆไปนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ จะขอลาเพียงเท่านี้นะ เพราะว่าแบบ ตด <laughs> ชอบจิ้มอันนี้มาก จิ้มอะไรนะ คือพี่เขาใส่กันกระแทกมาอย่างนี้เลยอะนะคะ แล้วก็ป้องกันการหกอีกในชั้นหนึ่งนะ อันนี้คือ 110 กรัม หรือ 100 กรัมนะคะ พี่เขาบอกเขียนมา 100 กรัมอะ 35 บาทถูกมากเลย ชอบชอบชอบ ดูสิ <laughs> ดูที่เราใช้ไปนะ โอเคค่ะ ก็ชอบมากเลย นะคะ ถ้าใครอยากสั่งซื้อสลามกับพี่ยะ เอ้ย ไอบอแลกกับพี่ยะนะคะ ก็ นี่เลยข้างหน้าโฟกัสไม่ได้เนาะ ก็ชื่อร้านนะคะว่าสลามแบลนะคะ ก็ไอ ID ไลน์ก็จะเป็น อะไรวะ ยะลิติยา ยะลิติยา ประมาณนั้น <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ยะลิติยา หรือเปล่า ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แล้ว IG นะคะ ก็จะเป็นสลาม underscore แบลค่ะ เดี๋ยวก็อย่าลืมไปกดติดตาม ไอสลามของพี่เขาด้วยนะ เนาะ เพจ IG ของพี่เขาเนาะ ก็ อาจจะมาสอนทำในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์วิธีการผสมบอแรกให้เราด้วยนะ เราไม่รู้จริงๆเนี่ย คือยังทำไม่ได้เลย คือเราทำสูตรสีใสมันก็แข็งเพราะเราใส่บอแรกเยอะไปนะ แต่เหลือเท่านี้แหละ ก็ไม่รู้จริงๆนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ ใต้คลิปเนาะก็แบบ อย่าลืมนะ <laughs> ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย